สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบาซอนสตอรี่นะครับผม นี่ก็พา FC มาเดิน สำรวจนะครับ การพัฒนาพื้นที่นะครับลานองค์ปู่ปาริจิตแล้วก็มาดูบริเวณพื้นที่รอบข้างกันบ้างนะครับเนาะ ตอนนี้ล่าสุดนะครับ โอ้ มีคนมาให้กำลังใจลุงพันธุ์เพียบเลยนะฮะลุงวางสวัสดีครับ ลุงวางและลูกสาวนะครับ ก็บรรยากาศ
ลูกพาน้องตอไปสมัครเรียน
ครับ ล่าสุดนะครับลุงหว่างแล้วก็เด็กๆนะครับจะพากันไปสมัครเรียนที่วานอนนะครับมี
วานอน สมัครเรียนที่วานอน
น้องนาเดีย น้องพลอยน้องตอง
ไม่น้องพลอยไม่ได้ไป
นะไปเป็นเพื่อนเหรอครับ
ไปเป็นเพื่อน
อ๋อ
น้องพลอยไม่ได้ไปน้องพลอยเรียนอยู่กกตูมฮะ
ป้าดาก็จะพา
เมื่อเช้านี้เห็นอยู่ไหนตอนนี้ยังไม่เห็นแล้ว
น้องนาเดียไปนะครับเนาะลุงพันธุ์รับอาสานะครับมาพาเด็กๆไปสมัครเรียนนะครับ
ฮะ ว่า SR บอก ไปสมัครเรียน พากันไปสมัครเรียน
อยากเป็นเด็กอีกเนาะ
โอ้
<laughs> เราจะได้ไปสมัครเรียนบ้าง
ใช่ครับ
แต่อายุน้อยๆก็อยากจะเรียนบ้างนะเสียดายมันแก่แล้ว
เออ ครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าน้องตองจะได้เรียนโรงเรียนที่เดียวกันกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เด็กๆจะไปโรงเรียนแล้วนะฮะ เฮ้า HR ก็จะไปสมัครเรียนเหรอครับ อุ้ย <laughs>
ว่าจะไปเป็นเพื่อนกับเขา
เออ เป็นแก๊งเดียวกันเลย เป็นช่วงที่เปิดรับสมัคร เข้าโรงเรียนนะครับ
ผมเป็นนักเรียน
ฮะเป็นนักเรียนเหรอแล้วเฮดอาเรียนอยู่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่อนุบาลวนาครับ
อนุบาลวานอนอ๋อ
ตัดหม้อของข้าวอยู่ไหน ไม่รู้เมื่อคืนถือไป
ครับนี่ก็บรรยากาศนะครับ
โอ้เจ้ากระดาษ ผมนึกว่าพี่เสือนอนนี่ ผมก็นึกว่าพี่เสือนอนนี่
โอ้มีไอศครีมนะครับมาขายแต่เช้าเลยวันนี้นะครับนะ ก็เป็นบรรยากาศที่ลานองค์ปู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไฟในตะเกียงนะครับ เมื่อวานรู้สึกว่าไฟในตะเกียง ลมแรงเนาะวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างย่า
ยังอยู่
มีไฟอยู่เนาะ วันนี้มีอยู่นะครับ FC เราต้องคอยดูบางทีมันดับนะครับนะไส้ ไหม้ไส้ตะเกียงไหม้หมด นี่ ย่าก็หางานทำเนาะกิจกรรมยามว่างนะครับช่วงเช้าเอาธูปไปมัดนะครับนะ
ลูกไปมัด
เหมือนฝนจะตกเนาะย่าเนาะ มันครึมครึม
มันคงจะตกแต่ว่านี่ไม่ตก
ครับ ครึมครึมนะครับ HR อนุบาลวานอนนี่สอนถึงชั้นไหนครับ
ป.6 ครับแล้วก็ไปต่ออีกโรงเรียน
ถึงป.6 ตอนนี้แม่ออฟก็ซ้อมเลี้ยงหลานนะครับ
ซ้อมเลี้ยงหลานไปก่อน
ซ้อมเลี้ยงหลานไปก่อนนะลูกชาย3คนนะฮะ
ยังไม่มีเลย
<laughs> ลูกชาย3คน
ก็เลยซ้อมไปก่อน
ซ้อมนะฮะซ้อมเลี้ยงลูกแอดมินไปก่อนนะตอนนี้
น้องก็น่ารักมาก
<laughs> เนาะ
ไปซื้อรถไถไฟลูก
เสียง รถไฟเดินตามนะฮะ <laughs> เอ๊ะ สงสัยวันนี้ทำไมแอดมินเขาแต่งชุดเหมือนกัน เป็นบาริสต้าอ๋อ คือถ้าบาริสต้าต้องใส่เสื้อสี ม่วงแขนสีเหลือง อ๋อสีน้ำตาลอ๋อขออภัยสีน้ำตาลนะฮะเราคิดว่าเป็นสีม่วงนะครับม่วงไกลเฉพาะบาริสต้าอ๋อ
ของยูทูบเบอร์ก็มีค่ะป้าทำมาให้ใหม่ เป็นสีเขียวแขนเหลือง
อ๋อ โอ้เพิ่งสังเกต โอ้น้องเปรี้ยวไม่พูดนี่ไม่ได้สังเกตเลย มีเสื้อมาใหม่ด้วย
ขายของให้ได้สองโปรโมชั่นได้เลย
โอ้
เบิดละบ่
นะครับ FC ครับมีเสื้อสีเขียวแขนเหลือง
ไม่แน่ใจว่าหมดโปรหรือยัง
อันนี้จะต้องซื้อโปรเท่านั้นบ่
ค่ะสำหรับยูทูบเบอร์แต่ไม่แน่ใจว่าหมดโปรหรือยังต้องสอบถามกับทางพี่แอดมินอีกรอบนึง
ครับผมใครอยากได้นะครับนี่นะเฉพาะยูทูบเบอร์
ของยูทูบเบอร์นะคะ
เฉพาะยูทูบเบอร์นะครับนะ เสื้อเขียวแขนเหลือง อ๋อ
ขายของได้สองโปรรับไปเลยเสื้อ
ขายของได้นะครับสองโปรรับไปเลย
ใช้ได้สี่
อุ้ยฮะแล้วพี่ได้หรือยัง
ไม่แน่ใจว่าหมดโปรหรือยัง
อ๋อ
ว่าป้าจัดโปรวันนั้น
มันมาหอดแล้วบ่กินแล้ว
เออวันที่พวกพี่ไม่อยู่เนาะ
ใช้แนวกินน่ะ
เออ
ช่วงวันสงกรานต์
น่าเสียดายนะครับเราไป
แนวกินแนวฝาก
ธุระพอดีนะ FC นะไม่รู้ว่ามีใครซื้อให้หรือเปล่าเดี๋ยว
จะมีโปรใหม่ เดี๋ยวจะมีโปรใหม่มาอยู่ค่ะเดี๋ยวรอติดตาม
โอเคเลยนะฮะสำหรับยูทูบเบอร์เท่านั้นนะฮะ FC ถ้าใครอยากให้อดิศรกับนุกกี้ได้เสื้อเขียวนะครับ นะ
ด้วยไงอะ
สวยมาก
ลูกค้าก็ได้เหมือนกันค่ะจะได้เป็นสีขาวตอนที่จัดโปรวันนั้นนะ มันจะได้คู่กัน
อ๋อ
ไว้ไงก็ยูทูบเบอร์ก็ได้ FC ลูกค้าก็ได้
FC ก็ได้ แต่ FC จะได้เป็นสีขาว
ใช่
ของยูทูบเบอร์จะได้ เขาเรียกอะไร
เสื้อเขียวแต่ว่าเป็นลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์จะได้ลุงปู่ปาริจิตค่ะ
ครับผมนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 0927947526 @TPCOfficial นะครับสั่งซื้อสินค้าโปรโมชั่นต่างๆของลุงพลป้าแตนนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ